พี่นิดรถเป็นอะไรพี่
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะพี่เลี้ยวมาอยู่ๆรถมันก็ดับอ่ะสตาร์ทไม่ติดเลยเนี่ย
จอดอย่างนี้มันอันตรายนะพี่ ตรงนี้เป็นทางโค้ง โอเคนั้นเดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึงนะ พี่นิดกรวยจราจร
อ้าวน้องหลุยทำไมต้องใช้กรวยจราจรด้วยล่ะคะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้กรวยจราจรกันทั้งนั้นแหละ เพราะป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากท้องถนน เรียบร้อยครับพี่
พลาสติกทำจากวัสดุ EVA มีความทนทานต่อทุกสภาวะ ทำความสะอาดง่าย ใช้เพื่อแบ่งเขตแดนถนนเพื่อความปลอดภัย
Okay.
สนใจสินค้ากดสั่งซื้อหน้าเพจหรือโทร 02 216 2888